เรานะคะกดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่ 2 ค่ะ เพื่อไปตั้งค่าหน้าเป้าและเลือกโหมดการยิงของเราค่ะ ให้กดที่ฟังก์ชันค่ะ ค่ะสำหรับการเปิดฉากหามุมองศานะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้เรานะคะทำการเซต0องศาแนวราบของเราตรงนี้ก่อนนะคะ ให้เป็น0องศา00ลิบดาก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะสาธิตการยิงระยะและการเปิดฉากหามุมองศาในเบื้องต้นค่ะและกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง Total Station ยี่ห้อ Sokkia รุ่น IM52 ค่ะค่ะและสำหรับขั้นตอนวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มจากการวัดระยะกันก่อนนะคะให้เรานะคะกดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่ 2 ค่ะ เพื่อไปตั้งค่าหน้าเป้าและเลือกโหมดการยิงของเราค่ะ ให้กดที่ฟังก์ชันค่ะ จากนั้นค่ะให้เลือกเข้าที่ EDM F4 ค่ะ สำหรับโหมดการยิงนะคะ เราจะเลือกเป็นโหมดการยิงแบบ 1 ครั้งนะคะ ต่อมาค่ะให้เรามาเลือกชนิดหน้าเป้าของเรานะคะ คลิปนี้นะคะเราจะเลือกยิงแบบนอนปริซึมนะคะ เมื่อเราตั้งค่าหน้าเป้าแล้วเลือกโหมดการยิงของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กด Enter ค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่ 1 ค่ะ แล้วให้เรานะคะเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุดที่เราต้องการทราบค่าระยะนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบ 1 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะมาให้เราแล้วนะคะ ให้เรากดเข้าไปดูที่ SHV F2 ค่ะ ค่ะ SA ตรงนี้นะคะจะเป็นค่า slope ของเรานะคะ HA ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่าระยะแนวราบของเราค่ะ ส่วน VA ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งของเรานั่นเองนะคะ ค่ะและนี่ก็คือการใช้งานปุ่มวัดระยะนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำการเปิดฉากหามุมองศากันนะคะ ให้กดออกเป็นหน้าจอหลักค่ะ ค่ะสำหรับการเปิดฉากหามุมองศานะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้เรานะคะทำการเซต0องศาแนวราบของเราตรงนี้ก่อนนะคะ ให้เป็น0องศา00ลิบดาและ00ฟรีลิบดาก่อนค่ะ โดยกดที่0เซต F3 ค่ะ กด 2 ครั้งนะคะ เมื่อเราได้ค่าองศาแนวราบตรงนี้เป็น0องศา00ลิบดาและ00ฟรีลิบดาแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ทำการเปิดฉากหามุมได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะสาธิตกันที่ 50 องศาค่ะ ค่ะเมื่อเราหมุนตัวกล้องมาที่ใกล้เคียง 50 องศามากที่สุดแล้วนะคะ ให้เราทำการล็อกตัวกล้องค่ะ จากนั้นนะคะให้เราใช้ปรับละเอียดช่วยค่ะ ค่ะเมื่อเราใช้ปรับละเอียดช่วยแล้วนะคะ เราก็จะได้ค่ามุมที่ 50 องศาแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการ mark จุดนะคะณมุมองศานี้ได้เลยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีขั้นตอนการใช้งานการเปิดฉากหามุมองศาในเบื้องต้นค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจตัวที่ 1 สาธิตไปนะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือ 1 หรือมือ 2 นะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อ c เซสซอรี่อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันจังหวัดสมุทรปราการนะคะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะร้านจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2นะคะ หากไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ